เป็นของ Tokyo Marui นะครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เบสเดิม นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ลูกค้าส่งมา ให้เราปรับแต่งนะครับ fitting ใหม่ ก็ หนึ่งเลยมีตัวปืนนะครับ แล้วก็สไลด์ชุดบนเป็นของ ห้า เค ยู นะครับ ตัวนี้มาเป็นตัวยกเซตนะครับ มีทั้งโครงสูบ มีทั้ง ไกด์ปลั๊กนะครับ แล้วก็ มี ชุด O-ring นะครับมา แล้วก็มี ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นของ เอ ไอ พี นะครับ แล้วก็ยางบัฟเป็นของลานเซตนะครับ แล้วก็มี เซฟนะครับ เซฟตัวนี้ มีเซฟด้วย นะครับ ต่อไป ลูกสูบนะครับ เป็นของเอท แล้วก็สปริงนะครับ ของลานเซตนะครับ สปริงเนี่ยส่งมาหลายตัว นะครับ แล้วก็ตัดวาล์วนะครับ อ่า ประมาณนี้ นะครับ สปริงส่งมาหลายตัวเพราะว่าให้เลือกให้ฟิตให้มันโอเคนะครับ กระบอกนี้เอาไว้ลง ไอ พี เอส ซี นะครับ เราก็ทำการ fitting ให้มัน ไม่มีปัญหา มีปัญหาน้อยที่สุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปถอดล้าง fitting แล้วเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ fitting ไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ก็เหลือประกอบอย่างเดียวนะครับ เซตนี้ก็ เพิ่งล้างนะครับ แล้วก็เพิ่งแห้ง เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เบสเดิมเป็น Tokyo Marui นะครับ ขึ้นกับสไลด์ ห้า เค ยู สีทอง นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนอะไหล่ที่มันเป็นสีทองไปด้วยนะครับ เซียนะครับ เซียเดิมค่อนข้างที่จะ สึกแล้วนะครับ เราก็เลยใส่เซียของคาวๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ทีแรกใส่เป็นของ เค เอฟ ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นของ คาวๆนะครับ เป็นของคาวๆ แต่ตัวตอกวาล์วยังเป็นของเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยน ถามว่าใช้งานได้ไหม มันก็ใช้งานได้ครับ ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าระยะยาวก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ แต่เราเน้นของเดิมไปก่อนนะครับ เราเปลี่ยนแค่ชิ้นที่มันสึกหรอหนักๆ แล้วก็ ใช้งาน เยอะๆนะครับ ประมาณนี้ อืม น็อตสีทองผม ไม่มีนะครับ ก็เลยใช้เป็นน็อตสีเงินไปก่อน นะครับ ก็ แหนบสามชายของเดิมนะครับ มารุอิเลย อืม เมนสปริงก็ยังเป็นเมนเดิมอยู่นะครับ ของมารุอิ โอเคครับ ผ่าน เดี๋ยวเรามาประกอบชุดเซฟ ตัวนี้ถือว่าใช้งานดีนะครับ เซฟตัวเนี้ย กัน กันนิ้วโดน แล้วก็ อ่า อ่า ตัวนี้อาจจะสั้นไปหน่อย แต่ผมว่าก็ใช้ได้ครับ อืม โอเคครับ ชุดล่าง ชุดล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบชุดบนกันต่อนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบชุดบนกันต่อนะครับ ชุดล่างเรียบร้อยแล้ว อ่า ชุดท่อฮอปอะไรพวกนี้ผม ซีลลมไม่หมดแล้วนะครับ ก็คือประกอบไปแล้ว เหลือเซ็ต โครงสูบ ลูกสูบ อืม หกเหลี่ยม ใหญ่ เอาแค่พอตึงมือนะครับ อย่าแน่นเกินเดี๋ยวมันรูดนะครับ ข้างหลังน็อตเดิมเนี่ยมันถอดไม่ออกนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนน็อต น็อตเดิมมันหวานไปแล้วนะครับ เพิ่งล้างนะครับ ยังเห็นคราบน้ำอยู่เลย ครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาไขให้มันแน่น แต่ว่าไม่ต้องแน่นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเซตอีก อันนี้มันต้องใช้อันเล็ก เพื่อเราต้องเสริมยางบัฟหรือว่าเพิ่มลดอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไม่ต้องแน่นมาก เพื่อเราจะใส่ยางบัฟได้อีกอะไรเงี้ยครับ โอเค ประมาณนี้ลงจาระบีหน่อย โอเคครับ มาค่อนข้างที่จะฝืดหน่อยนะครับ เหมือนฮอปไม่เข้าที่เนี่ยครับ ฮอปยังไม่เข้าเลย ติดขาตัวนี้ ร้อยถ้ามันใส่ไม่เข้าอย่าเพิ่งไปตอกมันนะครับ รอดูว่าขา ขาของท่อ ขาของท่อมันชนหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใส่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะข้างล่างสี่ไหม ข้างบน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสระบบดีกว่า ครับ แม็ก นะครับ โอเค แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test save กด safe หลังอ่อนนะครับ โอเคครับ มาลองดู ยังมีคราบน้ำอยู่เลยนะครับ เพิ่งล้างเลย